สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะกลับมาพบครูกับครูปอนะคะ ในวันที่ 1 กันยายนนะคะ วันนี้ตรงกับวันพุธนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ตามสัญญานะคะ เราจะเริ่มบทใหม่กันนะคะ เราจะขึ้นเนื้อหาบทใหม่กันแล้วนะคะ จากเมื่อวานนี้ 2 วันนี้วันจันทร์กับวันอังคารนักเรียนได้กลับไปทบทวนเรื่องการบวกและการลบกับทุกอย่างที่เราเรียนมาหรือเปล่านะคะอย่าลืมนะกลับไปทบทวนส่วนใครทำงานไม่เสร็จรีบเคลียร์ให้เรียบร้อยเลยรู้ไหมคะโอเคอ่ะ วันนี้ตามสัญญานะคะ เราจะขึ้นบทใหม่กัน บทใหม่วันนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหาที่ไม่ได้อยู่ในแบบฝึกนะคะ จะเป็นเนื้อหาที่ครูปอขยับให้เข้ามาเรียนใกล้ขึ้นนะคะ จากที่จำเป็นต้องเรียนในเทอมหน้านะคะ ก็ไม่เป็นไรครูปอขยับมาให้เรียนในเทอมนี้ก่อน เพราะว่า เป็นเนื้อหาที่เด็กๆคิดว่าเด็กๆน่าจะชื่นชอบ คิดว่าเด็กๆจะชื่นชอบ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องอะไรเราติดตามนะคะ อ่ะวันนี้นะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง เป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปเรขาคณิต เด็กๆรู้จักรูปเรขาคณิตไหมคะ มีใครไม่รู้จักบ้างดีกว่า ต้องรู้จักแล้วเนาะเราผ่านอนุบาลป.1 มาแล้ว รูปเรขาคณิตแต่อาจจะแบบไม่รู้จักว่าจริงๆเขาเรียกว่ารูปเรขาคณิตนะคะ แต่ พวกสิ่งต่อไปนี้ที่ครูปอจะพูดถึงเนี่ยมันเป็นรูปเรขาคณิตทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งนั้นเลยอ่ะเช่น อันนี้เป็นรูปอะไรนะ สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เด็กเก่งมาก อันนี้เด็กเก่งมาก อันนี้ล่ะคะ รูปสี่เหลี่ยม อันนี้ล่ะคะรูปอะไร วงกลมสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม แล้วก็วงกลม และทำไมป.2 เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรทำไมถึงได้เจอสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวครูจะให้เรียนเฉพาะสี่เหลี่ยมก่อน โอ้เรียนบอกง่ายมากเลย สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคืออะไร อ่ะถ้าเกิดเด็กๆเห็นรูปแค่รูปนี้รูปเดียว เด็กๆจะเรียกชื่อเขาว่าอะไรนะ ขออนุญาตเปลี่ยนขนาดตืด ขยายรูปร่างนิดนึงนะคะถ้าเด็กๆเห็นแบบนี้เด็กๆจะเรียกเขาว่าเขาคือ รูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะชื่อของเขาคือรออูปอรูปนะคะปอปานะคะ รูปสี่เหลี่ยมสออีสีสีไม่เอกสี่ หอรอเอียมอ เหลี่ยมเหลี่ยมไม่เอกเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยม แต่พอขยับขึ้นมาอยู่ป.2 ครูปอขอเพิ่มชื่อให้เขาอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเห็นแบบนี้ เราจะไม่เรียกแค่รูปสี่เหลี่ยมเฉยๆแต่เราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะคะรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรออูปอรูปนะคะสออีสีสีไม่เอกสี หอรอเอียมอเหลี่ยมเหลี่ยมไม่เอก เหลี่ยมนะคะแล้วก็มออุมอ มุมชอ อาปอ ฉากรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอะไรคือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ให้นักเรียนนึกถึงกระดาษอะแผ่นกระดาษ A4 นะคะนึกถึงมองเห็นไหมเนี่ย นึกถึงแผ่นกระดาษ A4 หนึ่งแผ่น หน้ามันหายไปอ่ะนึกถึงแผ่นกระดาษ <laughs> แผ่นกระดาษ A4 หนึ่งแผ่นนะคะ รูปมัน background มันซ่อนกระดาษของครูปอออกไปนะคะพยายามดูนิดนึงเนาะมันนึกถึงเป็นแผ่นกระดาษขาวๆอ่ะหนึ่งแผ่นนะคะไม่มีความหนาไม่มีความลึกไม่มีความอะไรเลยนะคะมองเป็นแผ่นกระดาษหนึ่งใบแล้วทำไมถึงมีคำว่ามุมฉากเข้ามาด้วยโอ้ครูปอคำว่ามุมฉากเนี่ยคืออะไรนะคะ นักเรียนนึกถึงคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะชื่อเขาก็บอกมาแล้วว่าเขาเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแสดงว่ามีเหลี่ยมเหลี่ยมอยู่สี่อัน สี่เหลี่ยมนะคะมีคำว่าสี่เหลี่ยมใช่ไหมแสดงว่ามีอะไรที่มันเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมนึกถึงอะไรที่มันเหลี่ยมเหลี่ยมคมๆมีมุมมีด้านแหลมแหลมใช่ไหมเราจะเรียกว่าเหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมก็คือนี่เลยเหลี่ยมตรงเนี้ยมีอยู่สี่อัน1 2 3 4แล้วเหลี่ยมที่เราเรียกกันเนี่ยมันคืออะไรเหลี่ยมอันนี้คืออะไรอ่ะถ้าเป็นวิชาคณิตศาสตร์แบบเด็กโตๆนะพี่เขาเท่ๆนะเขาจะเรียกไอ้พวกเนี้ย มุมเหลี่ยมเหลี่ยมทั้งหมดเนี่ยว่า มุม มออุมอมุมนะคะมออุมอมุมนะเรียกว่าตรงเนี้ยเรียกว่ามุมมออุมอมุม มุมแสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้มีกี่มุมเด็กๆนะพร้อมกัน1 2 3 4รูปสี่เหลี่ยมนี้มี สี่มุมนะคะมีสี่มุม มีสี่มุมและทำไมถึงใช้คำว่ามุมฉากพอดีเดี๋ยวตอนโตเนาะมุมที่มันตั้งตรงกันแบบเนี้ยจึ๊บพอดีกันเลยเนี่ยเขาเรียกว่ามุมฉากนะคะอันนี้ให้รู้เอาไว้ก่อนว่า มันมาพอดีกันแบบนี้เลยเหมือนโมด X เลยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามุมฉากนะคะเป็นแบบ พอดีแหลมพอดีตรงเป๊ะอย่างเงี้ยเลยนะคะเรียกว่ามุมฉากแสดงว่ามีมุมอยู่สี่มุมก็เลยเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนั้นมีสี่มุม มีสี่มุมนะคะเด็กๆแล้ว เด็กๆหลายคนสงสัยแล้วตรงนี้เราเรียกว่าอะไรมีใครรู้จักบ้าง เนี่ยตรงระหว่างมุมแต่ละอันเนี่ยที่มีเส้นเชื่อมระหว่างมุมแต่ละอันเราเรียกว่าอะไร ตรงที่ครูปอ ระบายสีชมพูเนี่ย ระบายสีชมพูระหว่างมุมแต่ละอันตรงนี้เราจะเรียกเขาว่า ด้าน ด้านข้างๆเนี่ยนะคะตรงเนี้ยสีชมพูที่ครูปอระบายเนี่ยเขาเรียกว่าด้านนะคะตรงนี้คำว่า ด้านดออานอดานดานไม่โทด้านอ้าวแล้วรูปสี่เหลี่ยมมีกี่ด้านอ้าวนะ1 2 3 4ตกลงมีกี่ด้านคะมี4ด้าน มี4ด้านตามชื่อเลยเห็นไหมรูปสี่เหลี่ยมต้องมี4มุมและหรือมี4ด้านนะคะมี4มุมหรือ มี4ด้านมี4มุมและมี4ด้านได้หมดนะคะ ไม่ใช่หรือสิขอโทษทีต้องใช้คำว่าและนะคะมี4มุมและมี4ด้าน มี4มุมและมี4ด้านนะแปลว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้คุณสมบัติที่ต้องมีคือ4มุมและ4ด้าน ให้นึกถึงกระดาษ A4 นะคะกระดาษ A4 กระดาษที่เราทำงานกันนั่นแหละเห็นไหมมันแบนๆเรียบๆใช่ไหมคะอันนี้เป็นรูปร่างเนาะรูปร่างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ถ้ามีรูปร่างแล้วต้องมีรูปอะไรอย่างหนึ่งนะ เก่งมากค่ะมีคำว่ารูปทรง รูปทรงนะคะมีสี่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วก็จะต้องมีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อะไรคือคำว่าทรงนี่ทรงเขียนอย่างนี้ นะคะเป็นคำควบกล้ำนะควบไม่แท้เนาะ ภาษาไทยใช่ไหมควบกล้ำควบไม่แท้นะคะอันนี้อ่านว่าทรงนะทรโอกงอแต่เราไม่อ่านว่าทรงแต่เราอ่านว่าทรงเสียงซอโซ่นะคะเด็กๆออกเสียงซอโซ่สิ ทรง ทรง เจอคำนี้ให้ออกเสียงคำว่าทรงไม่ใช่ทรงนะคะทรงไม่เอาทรงนะคะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงสี่เหลี่ยม มุมฉาก นะคะเหมือนกันเลยแต่เปลี่ยนจากรูปเป็นคำว่าทรงนะคะทรง ขอ ไฮไลท์ตัวใหญ่ๆคำว่าทรงอีกหนึ่งทีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วอะไรล่ะถึงเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี่ครูปอได้เอาตัวอย่างมาเช่นกล่องใบนี้เห็นกล่องใบนี้ไหมคะ กล่องใบนี้นะคะ มีแต่ละหน้าเนี่ยถ้าเกิดเรามองตรงๆเนี่ยมันจะเหมือนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเลยใช่ไหมอ๋อมันจะเหมือนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเลยแต่ถ้าเกิดเราพลิกไปพลิกมาเห็นไหมคะว่ามันจะมีมุมแหลมๆอยู่มองเห็นไหมลูก มองเห็นไหมครูปอขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ เรามองอย่างนี้นะมองเฉยๆมองตรงๆเหมือนรูปเนาะ เหมือนรูปนะคะเหมือนรูปแต่เผอิญว่าถ้าเกิดครูปอพลิกไปพลิกมา พลิกไปพลิกมาให้มันมีด้านคมด้านอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้จะเรียกว่าอะไรเนี่ยมองไม่เห็นเลยอะ ตรงนี้จะเรียกว่าอะไรคะมุมใช่ไหมคะแล้วมันจะมีขอบตรงนี้เราเรียกว่าสันนะคะ พวกกล่องอะไรเงี้ยนึกถึงกล่องของขวัญเนาะอย่างนั้นแหละเราเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมอันนี้ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปแบบหนึ่งนะคะอาจจะแบบว่าไม่พอดีเป๊ะแบบเป็นรูปแบบ เหมือนกล่องลูกเต๋าอะไรเงี้ยเนาะอันนี้คือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากชิ้นที่หนึ่งนะคะอันนี้ว้าวหนักมากเลยนะคะนี่ก็ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันเห็นไหมมันมีความเป็นสันความมุมความเป็นกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะมีอีก อันนี้คุณแม่เพิ่งให้มาเป็นกล่องของขวัญเลย นะคะนี่ก็คือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากของครูปอเหมือนกันเห็นไหมมันมีสันด้านข้างนะคะนึกถึงกล่องอาจจะเป็นกล่องอะไรก็ได้ที่บ้านเราเนาะเป็นสี่เหลี่ยมพอดีเลยนะคะหรือจะเป็นกล่องหนังสือ แบบนี้ก็ได้นะคะกล่องหนังสือเห็นไหมมันจะมีความแบบความสันความมุมอะไรเงี้ยตรงนี้นะคะ ชัดไหมคะนะอันนี้เราจะเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากและถ้าเกิดวาดรูปล่ะจะวาดรูปออกมาเป็นแบบไหน นะคะ โอเคเด็กๆเห็นไหมคะมันจะออกมาเป็นเหมือนกล่องเลยเนาะเหมือนที่ครูปอชูให้ดูเมื่อกี้นะคะว่ามันจะมีลักษณะความเป็นสันมีสันมีขอบแบบนี้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเรามองดูดีๆเนาะข้างในมันก็จะมีความแบบ มีความลึกนะคะข้างๆนี้อาจจะแบบว่าสีบางหน่อยนะคะ มีด้านนิดหน่อยนะคะแล้วก็มีด้านข้างขยับออกมาอีกนะคะก็จะ มีอีกสีหนึ่งตรงนี้นะคะ ใช้วิชาศิลปะที่ไม่สวยเลย <laughs> ค่ะนะคะแล้วก็มีด้านหน้าตรงนี้ แบบนี้นะคะอันนี้ก็จะมีด้านที่เราเห็นแน่นอน3ด้านนะคะแล้วก็มีด้านอื่นๆที่เหลืออยู่พวกนี้เราจะเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากโอเคไหมคะนะอันนี้ก็จะเป็นรูปร่าง โอเคไหมคะ มันจะต่างกันนะระหว่างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมมันจะมีความแบบถ้ารูปเฉยๆถ้าเป็นคำว่ารูปเนาะมันจะมีความแบนๆนึกถึงกระดาษ A4 นะคะแต่ถ้าเป็นทรงเมื่อไหร่ให้นึกถึงกล่องของขวัญได้ทันทีเนาะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากโอเคอ่ะให้เด็กๆดูอีกรูปหนึ่งดูสีชัดๆนะคะเห็นไหมคะว่าความแตกต่างระหว่างคำว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกับคำว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมมันจะมีความรูปมันจะเป็นความแบนๆรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากต้องมีสี่มุมและมีสี่ด้านนะคะมีสี่มุมและมีสี่ด้านแต่ถ้าเกิดทรงเนี่ยจะมีความลึกเห็นไหมมันจะมีความลึกเข้าไป เนาะมีด้านข้างมีด้านหน้านะคะลึกเข้าไป อ่ะ เด็กๆเดี๋ยวครูปอจะชูแผ่นป้ายโชว์รูปให้ดูแล้วให้เด็กๆค่อยๆตอบนะคะครูปอจะเว้นระยะให้ตอบประมาณ5วินาทีนะค่อยๆตอบว่าอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก พร้อมนะ1 2 3ไปอันนี้คืออะไรคะ รูปนี้เอาง่ายมากเลยนี่คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเก่งมากนะคะรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โอเคอ่ะดูรูปถัดไปอันนี้ล่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอีกแล้วนะคะอ่ะอันต่อไป อันนี้คืออะไรเอ่ย นี่คือ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเก่งมากอันถัดมาอันนี้อ่ะ อันนี้ก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อ่ะโอเคโอเครูปนี้อ่ะไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้วรูปอะไรคะ ช่วยอันนี้เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากโอเคอันนี้ล่ะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ อันนี้ล่ะโอ้ตะแคงตะแคงแบบนี้เราเรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่า รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะอ่ะรูปสุดท้าย เรียกว่าอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากโอเคเป็นไงคะนักเรียนแยกออกหรือยังระหว่างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากโอเคไหมคะอ่ะวันนี้นะคะให้เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาคนละ หยิบสมุดขึ้นมาหนึ่งเล่มลืมหรือยังเนี่ยการเขียนวันที่ไม่ได้เขียนกันมานานแล้วเนาะอ่ะวันนี้วันที่อะไรคะ วันอะไรด้วยอ่ะวันนี้วันพุธเนาะ วันพุธ ที่1นะคะวันนี้วันพุธที่1ต้องเขียนเลขไทยเนาะลืมแล้วเหมือนกัน <laughs> วันพุธที่1กันยายนเราขึ้นเดือนใหม่แล้วนะวันพุธที่1กันยายนนะคะพ.ศ. 2564นะคะพ.ศ. 2564โอเคอ่ะขายเสร็จแล้วขีดเส้นปิดนะคะกลางหน้ากระดาษไม่ต้องกลางก็ได้ชิดก็ได้เดี๋ยวที่ไม่พอนะคะชิดว่าเขียนว่า รูป รูป รออูปอรูปรูปสี่เหลี่ยม มุมฉาก มุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก และ ทรง สี่เหลี่ยม มุมฉากรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากและทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดูท่าแล้วเด็กๆน่าจะเขียนไม่พอแน่ๆเลยถ้าเกิดเขียนไม่พอนะครูปอว่าครูปอขยับเดี๋ยวเขียนสัก2บรรทัดนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากและทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แบบนี้แล้วกัน นะคะรูปสี่ เหลี่ยม มุมฉากและทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะใครเขียนไม่พอก็2หน้า2บรรทัดได้นะคะไม่เป็นไร แล้วก็ขีดเส้นใต้เนาะ2เส้นนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นเนาะ ระหว่าง2อันนี้นะคะรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากและทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เขียนให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องรีบนะค่อยๆเขียน โอเคใครเขียนไม่ทันหยุดวิดีโอครูปอไว้ก่อนได้เลยนะคะหยุดไว้ก่อนได้เลย คราวนี้วันนี้ครูปอจะให้ทำอะไร ง่ายๆเลยให้เด็กๆนะคะ เขียนรูป ให้เด็กๆเขียนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมาฝากครูปอคนละ1รูปได้ไหมเอ่ยแต่เงื่อนไข ต้องใช้ไม้บรรทัดเท่านั้นโอเคไหมคะ ให้วาดรูปนะสี่เหลี่ยมมุมฉากมาคนละ1รูป ขนาดพอเหมาะนะไม่ต้องใหญ่มากเล็กมากเนาะเอาให้แบบว่าสวยงาม นะคะให้ขนาดแบบ มุมฉากไหมเนี่ย เด็กๆช่วยครูปอดูซิครูปอทำเป็นมุมฉากไหมแต่ขอร้องนิดนึงนะว่า กรุณาใช้ไม้บรรทัดเท่านั้นนะคะห้ามใช้มือเด็ดขาดรู้ไหมเอ่ยลูกนะคะเพราะว่าถ้านักเรียนใช้มือนักเรียนจะไม่ได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ถูกต้องนะคะรูปที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะออกมาให้เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะและก็ระบายสีให้ระบายสีด้วยนะคะใครชอบใครใคร่สีอะไรทาลงไป นะคะอย่าให้เลยขอบแบบครูปอนะพอดีว่าครูปอเนี่ย มันไม่ได้ใช้สีจริงๆไงมันเป็นแบบหน้าจอไงมันก็จะแบบว่าเลอะเทอะออกมาบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่านักเรียนระบายอย่าให้เลยขอบนะ วาด รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมาให้ครูปอนิดนึงนะคะแล้วก็เขียนว่ารูปสี่เหลี่ยมต้องมีสี่ด้านและมีสี่มุมนะรูป สี่เหลี่ยมนะคะรูปสี่เหลี่ยม ต้องมีสี่ด้าน ต้องมีสี่ด้าน และมีสี่มุม มออุมอมุมนะคะรูปสี่เหลี่ยมต้องมีสี่ด้านและมีสี่มุมเสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ปุ๊บ เรียบร้อยไหมคะ ให้วาดแค่รูปสี่เหลี่ยมนะแต่วันนี้เราเรียนสองอย่างเรียนรูปสี่เหลี่ยมกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทำยังไงดี นี่คืออีกหนึ่งงานนะคะวันนี้สองอย่าง หนึ่งให้วาดรูปลงไปนะวาดรูปสี่เหลี่ยมลงไปพร้อมระบายสีให้สวยงามส่วนอีกอันหนึ่งคิดถึงหน้าเด็กๆค่ะถ่ายรูปมาฝากกันหน่อยได้ไหม ให้เด็กๆนะคะหารูปหาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีอยู่ในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นกล่อง ยาสีฟันกล่องสบู่ใครมีกล่องแม็กเล็กๆแบบนี้ก็ถ่ายรูปแบบนี้มาให้ครูปอดูได้นะคะขอคนละหนึ่งชิ้นอยากจะดูความสร้างสรรค์ของเด็กๆว่าใครจะหาของในบ้านได้สร้างสรรค์มากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นกล่องกระดาษลังกล่องยาสีฟันก็ได้ใช่ไหมกล่องสบู่อะไรแบบนี้หรือใครจะถ่ายรูปข้างตู้เสื้อผ้าก็ย่อมได้เนาะขอให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ นะคนละหนึ่งรูปแสดงว่าวันนี้มีงานสองงานนะคะคือหนึ่งวาดรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากลงในสมุดสองนะคะก็คือทำอะไรเอ่ย ทำอะไรคะวาดรูปแล้วหนึ่งนะสองคือถ่ายรูปคู่กับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีอยู่ในบ้านเนาะหลังจากนั้นส่งรูปมาให้ครูปอในคอมเมนต์2อย่างนะคะคือ1รูปในสมุดแบบนี้ที่ครูปอขึ้นไว้ตรงนี้นะคะกับรูปหน้านักเรียนอาจจะถือกล่องยาสีฟันแบบครูปอซึ่งครูปอไม่ได้ถือกล่องยาสีฟันนะเนาะแล้วก็ถ่ายรูปให้เห็นหน้าเราด้วยนะแล้วก็ส่งมาในคอมเมนต์โอเคไหมคะคอมเมนต์ใต้โน้ตนะคะต้องรบกวนผู้ปกครองอีกแล้วแต่ว่าอยากให้เด็กๆได้ลองขยับร่างกายกันหน่อยเนาะดีกว่าแบบว่านั่งเรียนเฉยๆนะไปพยายามไปหาซิว่าของใครเนี่ยจะสร้างสรรค์มากที่สุดโอเคนะคะอ่ะ แล้วลองไปทบทวนนะสี่เหลี่ยมกับทรงสี่เหลี่ยมต่างกันยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ